เอาละครับมื้อนี้พามา แกะหญ้านะครับ แกะหญ้าให้ตั๊กแตนกินนะครับ นี่ท่อนยาวๆเลย หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ โปรตีน 20% ว่าซั่น นะท่อนยังไงนะ นี่ต้องสีออกสีนะ สีออกสีครับ ย่างให้เบิ่งไกลๆนี่ สีออกสี เวลาเขาสีออกสีมันสิมีข้อดีก็คือ เวลามีมดหรือว่าแมลงมี แมลงมดหยังแมงลิ้นหมงลิ้นหมาหยังอยู่สิเขาสิได้สลัดออกได้ นะ เขาสิได้เห็นนะและอีกอย่างหนึงครับเขาสิได้ท่อนพันธุ์แบบยาวเลยนะเดี๋ยวผมจะแก้วให้เบิ่ง รีออกทีละน้อยครับ ใจเย็นนี่จนว่ามันอ่อนนี่ก็หักโปะ ออกเลย ตรงนี้ก็ได้3ท่อนนะ นี่จั่งซี้ก็ ไปเสียบปลูกต่อได้แล้วครับส่ำนี้ นะแกะไปเรื่อยๆ เบิ่งนะครับ ที่นี่นะครับโอ้โห นี่ หญ้าที่เขาแกะเรียบร้อยนะ นี่ อีกข้อนึงครับที่การแกะออกจังซี่นะครับ มันจะเป็นแบบมีแตะใบจังซี่เนาะบ่มีต้นลำต้นมันก็สิเป็นแบบยามตั๊กแตนเขากินนี่เขาสิเหลือ แค่เลยเศษนิดหน่อยแค่นี้นะ เนี่ยที่เขากินแล้วก็จะเหลือประมาณนี้เหลือ ก้านตรงกลางเขานี่ บ่ต้องเก็บไอ้ ถ้าให้เป็นลำเป็นต้นเลยก็ต้องเก็บลำออกเก็บต้นออกนะก็ ยากในการเก็บนะครับ นี่ครับหว่านลงไปเลย อันนี้ผมหายไปรอบนึงแล้ว อยู่เบื้องข้างพุ่นครับพุ่นมุมพุ่น นี่ โยนให้จังซี่เลยนะ ยามากระสอบกลัวกับพ่อครับนี่ กินข้าวเดียวเบิดนะ อ่ะ กับประมาณนี้ครับข้อดีข้อเสียนะครับผมเสียหนึ่งคือเสียเวลานิดหน่อยนะครับข้อดีคือ ได้เบิ่งมดได้เบิ่งแมงนะครับ เก็บขี้เก็บหยังก็ง่ายนะครับเนาะเก็บเศษหยังออกง่ายครับประมาณนี้ครับ โอเคครับ